โอ้โห หมูกรอบ กรอบจริงนะเนี่ย รู้ไหมวิธีทำหมูกรอบวิธีนี้ทั้งง่ายทั้งสะดวก อันดับแรกเตรียมหมูสามชั้นของเรามาก่อนเลยจ้ะ 500 กรัม มีเยอะใช้เยอะ มีน้อยใช้น้อยนะจ๊ะ เลือกที่มันประมาณนี้นะ ไม่ต้องมันเยอะเกิน นี่สวยเลย หลังจากนั้นก็เอาหมูสามชั้นของเราไปต้มน้ำก่อนเลยจ้า 10 นาที อย่าลืมต้ม2ด้านเลยนะ ให้มันสุกเลย แล้วก็ทำให้ หนังของหมูสามชั้นของเราใสๆ แบบในวิดีโอแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหม หนังใสชะ เพราะถ้าหนังใส ตอนทอดออกมามันจะกรอบจ้า หลังจากนั้นก็บั้ง หนังของเราแบบนี้ ไม่ใช่หนังเราสิ หนังของหมู นี่บั้งแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้ส้อมจิ้มแล้วนะ ถ้าเกิดเราจะบั้งแบบนี้ นี่บั้งไปถึงข้างในของไขมันเลยนะคะ อย่าบั้งไปถึงเนื้อล่ะ แค่ไขมันก็พอ ราดด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูจะทำให้หนังของเขาเด้ง แล้วก็ตอนทอดมันจะกรอบนานเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ถ้าชอบเค็มใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยจ้า หลังจากนั้นก็พักทิ้งไว้เลย 1 ชั่วโมง พอหลังจาก 1 ชั่วโมง เราก็เอาหมูสามชั้นของเราไปทอดได้เลยจ้ะ ลงในน้ำมันเย็นก่อนเลยนะ แล้วก็ค่อยๆเปิดไฟกลาง ค่อยๆร้อนมัน และอย่าลืมหาฝามาปิดล่ะ ไม่งั้นมันจะกระเด็น นี่ทอดไปสักพักหนึ่งเริ่มจะสงบแล้วเราก็เปิดฝาเลยจ้า เห็นไหม ใช้ไฟกลางนะ ขอเน้นไฟกลาง หนังของหมูมันจะดูสวยเลยล่ะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จจ้ะ ครอบไว้ก่อน ทอดให้มันกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบในวิดีโอแบบนี้เลยนะ นี่ถ้าเป็นสีแบบนี้ก็เอาขึ้นมาก่อนเลย เอาขึ้นมาพักไว้ในทิชชู่ซับมันนะจ๊ะ ให้มันเย็นตัว พอหลังจากเย็นตัวเตรียมทอดครั้งที่2ได้เลยจ้า ใช้น้ำมันร้อนจัดเลยนะ ลงไปทอด ทอดไปสักแป๊บหนึ่งให้มันหนังมันกรอบก็โอเคแล้วจ้ะ คอยดูมันนะ เพราะว่าน้ำมันที่มันเดือดจัดมันจะทำให้หนังหรือเนื้อของเนื้อหมูของเรา ไหม้ได้เลยจ้ะ นี่ทอดไปสักพักหนึ่ง สีมันหรือหนังมันเริ่มจะเป็นแบบ ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ก็เพอร์เฟกต์เลยจ้ะ เอาขึ้นมาแล้วก็พักให้เย็น พอเย็นตัวค่อยเอามาหั่นนะจ๊ะ โอ้โห ฟังจากเสียงแล้วกรอบยันหั่นเลย เข้าปากนี่ขอบอกเลยกรุบกรับกรุบกรับ ลองทำดูนะจ๊ะ สูตรนี้ทั้งง่ายและก็อร่อย